ามเขาว่ามา
กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผมวันนี้มาติดตามตัวเลขเป็นโค้งสุดท้ายกับแม่ปุกเนาะครับผมเนาะอุ้ยถือว่าฝันดีแห้งครับผมงวดนี้พอเที่ยงมาสัมภาษณ์เป็นคลิปแรก ผีพ่อใหญ่บอกอู้บ่แม่นบอกได้ครับผมเขียนให้เลย เขียนให้เลขรางวัลที่หนึ่งตัวแดงจื้อสี่ว่าซั่นก่อนเพิ่นจะมาเอาเขาประดับดินนะแม่ปุกเนาะ
ค่ะ
เพิ่นอยากได้เขาประดับดินขึ้นมาครับผมเพิ่นปล่อย ยมพบาลเพิ่นปล่อยบอกง่ายๆซะคือเป็นบอกง่ายๆคือเป็นหัวหน้าคนงานจังซี่นะปล่อยคนงานจะไปกินข้าวกินน้ำนี่หยังประมาณนี้ล่ะครับผมแต่ว่าก็ต้องมี มีคล้ายๆว่ามี มีรหัสหรืออีหยังให้จังสามารถผ่านไปได้จังซี่ครับผม ในหันก็มีพ่อใหญ่เป็นพ่อของแม่ปุกเนาะครับผมเนาะเพิ่นอยากมาหาลูกสาว เขียนเลขไว้ก็เสียงเขาเจ้ามาอย่างดีพุ่นเด้เลขหกตัว
กำสิมือมาเลยนะ
จำได้บ่แม่ปุกว่าเป็นเลขตัวใด
จำได้
ตัวไหนครับผม
ห้าหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์สาม
ห้าหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์สามยังเป็นตัวเก่าอยู่ครับผมท่านผู้ชม
แม่นยังตัวเก่า
แต่ว่าได้ยินข่าวว่าเมื่อคืนนี่ฝันดีอีก
เมื่อคืนนี่ฝันดีอีกเด้
เอานะครับผมสิดีแนวใดตัวเลขสิเปลี่ยนใหม่หรือยังเป็นตัวเก่าเดี๋ยวให้แม่ปุกคนบอกสู่พี่สู่น้องฟังนะครับผมเนาะก่อนไปชมคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับแม่ปุกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่ปู จ้า
สวัสดีค่ะ
โอ้ฝันฝันฝันอีกเมื่อคืนนี่
เมื่อคืนนี่ตีฝันอีก
งวดนั้นให้ไป ห้าหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์สามแล้วก็อายุ
ห้าหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ อายุเพิ่นกับอันเพิ่นตาย
อายุแปดสิบสามปี
เพิ่นตายอายุแปดสิบสามเพิ่นตายมาแล้วสามสิบแปดปี
ตัวเดียวกันเนาะ
ก็ตัวเดียวกัน
<laughs> อยากจะกลับกัน
เพียงแต่กลับกันซื่อ
เอาพอดีฝันเมื่อคืนฝันว่าอย่างไรแม่ปุก
เมื่อคืนนี่ฝันจะไปเที่ยวงานหยังแต่ว่าเขาเลี้ยงกันนะ กินจะมันกินไผอยากกินหยังกินได้ตามสบายนะเนื้อก็อุ้ย
ครับ โอ้
กินจนอิ่มไผก็กินคนก็หลายจักงานหยังบ่ฮู้
บ่ฮู้จักว่างานหยังแต่ว่าเนื้อไข่นี่เต็มอัญญะของอยากของกินเต็มเบิด
บ่ หลาย เนื้อเป็นเนื้อเป็นของผัดเป็นทุกอย่างนะเหล้าเบียร์เต็มไผอยากกินหยังก็กินหมายถึงว่าจะงานหยังบ่จัก
อืม อืม
เจ้าของก็กินกินจนอิ่มอีหลี
อืม
ก็ยังว่าหรือเลขตัวเก่าบ่
บ่แม่นเลขเข้าหรอบ่ซั่น
เลขมันเข้าบ่จักบ้านนี้ หันไปไปเห็นพ่อใหญ่แล้วนั่งจักตอกอยู่พ่อใหญ่ผู้ที่เคยเอาอัน เลขให้นั่นแม่นเห็นเที่ยวนี่เพิ่นเฒ่าบัดนี้บ่หนุ่มคือเก่าคือตอนขึ้นมาเอารถเอารางวัลที่หนึ่งมาให้นั่น
มีเลขให้นั่น
ตอนนั้นเห็นเราเราหนุ่มแล้วว่าอ้าวรางวัลที่หนึ่งแล้วว่าจักเขาปล่อยมาหยังบ่ฮู้
อืม แต่ว่าเที่ยวนี่เป็นเป็นผู้เฒ่าเลย
เที่ยวนี้เพิ่นเห็นเรานั่งจักตอกอยู่ป้าโตใส่กางเกงสีดำขาสั้น
อืม
เขาว่าไปไปเขาจุดธูปแล้วไปเอาเลขทางนี้ก็สิไปคือกัน ก็แล่นไปเบิ่งบ่มีหยังในธูปนั่น คนเขาเบิ่งกันเขาก็บ่มีไผเว้าหยังเขาก็ย่างหนีบ่มีไผเห็น
เบิ่งแล้วก็ย่างหนีเบิ่งแล้วก็ย่างหนี
แม่นบ่ได้บอกกันนะ
อืม
แล้วแต่ไผสิเอาทันบ่จักหนีไปบ่เห็นหยังบ่มีเลขหยังแต่ขี้ธูปซื่อๆก็เลยย่างกลับมาบ่เห็นหยังนำเขาดอกก็เลยว่า
อื ม มาบอก
พ่อใหญ่แล้วเลยว่าสิไปเบิ่งเฮ็ดหยังแล้วว่าเลขล่างหั่นจักแต่เขาว่ามันออกแล้วเลขล่างแล้วว่า
เราว่า
เก้าสามแล้วว่า
โอ้
สิไปเบิ่งเฮ็ดหยังแล้วว่าเลขล่างหั่นมันออกเก้าสามแล้วว่าเขาเว้ามาแล้วว่า
แต่ว่าคนไปเบิ่งได้หลายนะบ่มีผู้ใดบอกหยังเลยว่าเห็นตัวนั้นตัวนี้ก็บ่ว่า
บ่มีไผเว้าหยัง บ่
อืม
บ่มีไผเว้าหยัง
จนย่างมาหาพ่อใหญ่พ่อใหญ่จังบอก
ย่างมานั่งเก้าอี้ตรงเก่าหั่นล่ะเขาก็อันนี้พวกกินแล้วเขาก็หนีซะนั่นเขาเบิ่งธูปแล้วเขาก็หนีน่ะ
อืม
พ่อใหญ่เลยว่าสิไปเบิ่งเฮ็ดหยังแล้วว่าเลขล่างมันออกเก้าสามแล้วว่า
อืม
เขาว่ามามันออกแล้วแล้วว่าเก้าสามแล้วว่า
แล้วตัวเพิ่นบอกรางวัลที่หนึ่งอะเดี๋ยวเพิ่นยังบอกความเก่าอยู่บ่
อืมบ่เว้าเลย
บ่เว้าเกี่ยวบ่เว้าหยัง
บ่บ่บ่เว้าหยังเลยนี่ก็บ่คิดพ้อตัวละบอกหั่นก็บ่คิดพ้อเลยในความฝันเที่ยวนั้นนะ ก็ยังว่าเลขเขาบ่ได้กินก็ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
อืม แม่นอยู่คันซึ่งว่าเรามีตัวเลขอยู่แล้วคันฝันอีกครั้งหนึ่งว่าได้อยากได้กินได้สิ่งได้ของนี่ ตัวเลขนี่มักจะเข้าสามตัวสองตัวสามตัวล่ะครับผม
มันจะ
บ่แน่หรือจะเข้าเบิดทั้งหกตัวก็บ่จักเนาะครับผมเนาะ เอฟ ซี ซื้อได้หรือยังบ่ก็บ่ฮู้เนาะบ่ได้อันนี้เนาะ
แม่ก็เบิ่งเขามาเลาะขายอยู่บ่มี
ห้าหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์สามครับผมแม่ปลูกเว้ายามใดก็บอกคำเก่า
ศูนย์ศูนย์สาม ข้างล่างนั่นเก้าสามเด้อเพิ่นเพิ่นบอกเมื่อคืนนี่เพิ่นว่าเลขล่างเขาบอกมาว่าออกแล้วเก้าสามเพิ่น
อืมคล้ายๆเพิ่นมามาบอกเลขล่างเนาะ
แม่น เพราะว่าเคยนบหาเราอยู่เด้คันเลขเขาให้ฝันเห็นเราอีกเด้อก็ยังว่าก็ฮักแต่ฝันเมื่อคืนนี่
อื ม เพราะว่างวดก่อนเพิ่นบ่ได้บอกเลขล่างเด้เนาะเพิ่นบอกเพิ่นให้แต่รางวัลที่หนึ่งเนาะ
บ่ เพิ่นยื่นเอาเพิ่นว่ารางวัลที่หนึ่งเพิ่นยื่นให้จังซี่ซื่อๆหือก็บ่ได้คุยหยังกันเลย
เพิ่นบ่ได้บอกเลขหยังเนาะ
มีเมื่อคืนน่ะเราว่า
อืม อืม
สิไปเบิ่งเฮ็ดหยังเราว่ามันอันนี้เลขล่างมันออกเก้าสามแล้วว่า
อืม
เขาว่ามันออกแล้วเก้าสามแล้วว่า
ครับ
โอ้ยว่า
อ๋อ
ไปเบิ่งถูกก็บ่เห็น
แต่ว่าแปลกคนไปเบิ่งนำกันได้หลายบ่มีผู้ใดปากว่าหยังเนาะ
อืมบ่มีไผบอกว่าตัวนั้นตัวนี้
คนสิว่าโอ๊ยข้อยก็บ่เห็นอีหยังก็เพิ่นก็บ่ว่าข้อยเห็นแต่นั้นแต่นี้ก็บ่ว่า
บ่ ไผแล่นไปเบิ่งก็เบิ่งแล้วเขาก็ออกหนีเบิ่งแล้วเขาก็ออกหนีนั่นนะ ที่เจ้าของไปบ่เห็นเลขหยังเห็นแต่ขี้ธูปซื่อๆคือบ่มีเลขกันแน่มึง
อ๋อมันอยู่นำพ่อใหญ่พี่
สิถามหมู่ก็บ่ได้ติเขาย่างออกหนีกันเบิด ก็เลยบ่ได้ถาม
มัน มันอยู่นำพ่อใหญ่พี่เนาะ
แม่น
พ่อใหญ่เราเบิ่งแล้ว
ก็นบอยู่ว่าพ่อใหญ่คันจะมาให้รางวัลที่หนึ่งก็ให้ฝันเห็นเจ้าอีกเด้อก็หาก็ฝันเมื่อคืนนี่
อ๋อโอ้ยสาธุเนาะครับผมเนาะ เป็นรางวัลที่หนึ่งหรือว่าเป็นเลขท้ายสามตัวของรางวัลที่หนึ่งได้แม่เนาะครับผมเนาะ
เป็นเลขท้ายสามตัวก็ยังดีเนาะ
ขอให้พี่น้องเพิ่นได้มีได้เบิดเนยนี่เบิดสินเนาะ
แปดสามที่เฮาเว้าเองดอกอายุเราเนาะเราบ่ได้บอกได้นะก็บอกคืนนี่เก้าสาม
แม่น แม่นครับผม คลิปแรกนั่นเพิ่นเยินให้แม่ปุแล้วเพิ่นก็บ่เว้าเพิ่นมีแต่ไปว่าไปเบิ่งเอารางวัลที่หนึ่งเพิ่นว่า
อือเพิ่นบอกแต่จั่งซั้นล่ะรางวัลที่หนึ่ง
แต่ว่าพอเที่ยงแม่ปุกว่าตีว่าเออเพิ่นอายุแปดสิบสามปี
ตอนเพิ่น
ตอนเพิ่นเสียชีวิตเพิ่นก็มาเสียชีวิตไปแล้วสามสิบแปดปีจังซี่นะก็เลยตีให้เป็นแปดสามสามแปดแต่ว่าเมื่อคืนเพิ่นบอกครับผมเพิ่นบอกเก้าสามเก้าสามสามเก้า
ล่างเพิ่นเน้นล่างพร้อมเพิ่นว่าเลขล่างอือ
เด่นล่าง มันสิเป็นหกบ่ได้ดอกเนาะเพราะว่าหกมันออกกันเนาะ
บ่รู้แหล้วตัวนี้เพิ่นนั้น
เอาหกมันออกออกล่างว่าไม่หกนั่นหกสามงวดนึงอันนั่น
บ่ เพิ่นว่าเลขล่างนี่เพิ่นมันเก้าสามเด้เพิ่นน่ะเขาว่ามันออกแล้วแล้วว่าเก้าสามแล้วว่า
มันเป็นเลขล่างพร้อมนึงอันแม่หกสามนึงอันก็จะว่ามันจะเป็นหกสามอีกได้บ่
มันบ่แน่นอนเด้อ
มันจะแม่นอยู่บ่ เนี่ยแม่บัวมาบ่แน่นอนว่าซั่นมาว่าเที่ยงกล้าการันตีแล้วว่างวดนี้โอ้การันตีว่าจะเกี่ยวยังไงการันตีปัญหาออกมา เอฟ ซี ว่าสิ
<laughs>
กลุ่มหน้าแล้วเนาะ
เออ
บอกการันตีแล้วครับผมท่านผู้ชมไผมาก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะตัวเล็กตัวน้อยก็ได้ตัวตัวใดที่บ่แม่นตัวจริงครับผมแต่ว่าเที่ยงมั่นใจว่าตัวจริงคือเพิ่นบอกตัวนี้ล่ะครับเก้าสามสามเก้าเนาะเก้าสามสามเก้าขนาดพอเที่ยงไม่ปลุกจับแปดสามสามแปดให้เพิ่นยังบ่ได้เว้าเกี่ยวกับตัวนี้เลยเพิ่นมาบอกว่าแต่มันออกแล้วเก้าสามว่าซั่นเลขหางเดียวรางวัลที่หนึ่งเพิ่นก็บ่เว้าบ่เว้าถึงอีกว่าเพิ่นว่าเพิ่นให้มาแล้วเพิ่นจะบ่เว้าให้สับสนอีกนะครับท่านผู้ชมบางครั้งบางคลิปนี่พอเที่ยงไปติดตามนี่บางคนนี่ฝันเห็นเลขซ้ำๆกันอีกบางคนก็ฝันเห็นเลขตัวใหม่จังซี่นะครับผมไปคลิปนึงได้เลขตัวนึงไปอีกคลิปนึงได้เลขอีกตัวนึงจังซี่ก็มีแต่ว่าอันนี้เพิ่นบ่บอกตัวใหม่ครับผมตัวใหม่ก็คือเลขล่างหางเดียวเลยเก้าสามระวังหกกับเก้าตัวเดียวกันไม่บัวว่ามันออกจากอีกได้อยู่ได้ว่าซั่น
บ่บ่ได้เว้าเลย บ่เว้าถึง บ่
แล้วแม่ปลูกเนาะ
ค่ะ
อ่ะนะครับผมไปมากับเราพิจารณาเบิ่งครับผมเดี๋ยวพอเที่ยงเอาให้แม่ปลูกเพิ่นยกให้พี่น้องในแคปหน้าจอเบิ่งเนาะครับผมเนาะก็ยังถือว่าเป็นเลขตัวเก่าชุดเก่าอยู่ครับผมท่านผู้ชมห้าหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์สาม ห้าหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์สามถึงว่าจะบ่แม่นรางวัลที่หนึ่งเบิดทุกตัวก็ขอให้ห้าหนึ่งแปดหรือว่าศูนย์ศูนย์สามเป็นเลขท้ายของรางวัลที่หนึ่งงวดประจำงวดของวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกแปดเนาะครับผมเนาะพี่น้องก็ตัดเลนเอาถ้าเฮาหาบ่ได้เบิดตัวก็ตัดหาหนึ่งแปดหรือว่าศูนย์ศูนย์สามจังซี่ก็ได้เลขล่างก็คือสิแม่นความเพิ่นบอกแล้วครับผมเก้าสาม เก้าสามแต่ว่าอายุเพิ่นแปดสิบสามปีเพิ่นตายไปแล้วสามสิบแปดปีก็ลองกันไว้นำแน่เด้อครับผมท่านผู้ชมเนาะหกกับเก้าตัวเดียวกันเอาไผอยากกลับก็กลับไผบ่อยากกลับก็บ่ว่ากันเนาะครับผมเนาะสุดท้ายเนี่ยทุกท่านโชคดีโชคมาเด้อครับผมท่านผู้ชมท่านใดเข้ามาชมคลิปนี้ก็ได้เนาะขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงถูกหวยรวยเบอร์ครับผมว่าจะซื้อหาหนึ่งแปดหรือว่าศูนย์ศูนย์สามถ้าตัดเด่นหมดดินแกนขอให้ถือสามตัวตรงๆเนาะครับผมเนาะได้มีเงินมีคำสุขสุขคนคลิปนี้พอเจ้าขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าว่าก่อนจากกันที่เก่าครับผมท่านผู้ชมผมจะเอาของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของใส่ขาใส่ขายสีพึ่งน้องช้างแม่บูซ่าไปแล้วขายของดีดีกลับมาบูซ่าให้ลูกครับผมผู้ใดอยากได้ไปซอยขาใส่ขายไปฟังรายละเอียดจากปากปูได้เลยครับผมขอบคุณหลายๆครับแม่ปูขอบคุณหลายครับ
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลงเครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหักผู้ชายเห็นผู้ชายหลงหรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขายเคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยงแต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้วขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็นเอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยขาดซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ เอ่อว่าลูกขออนุญาตเฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคลทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำอ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณอ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดีเเขาเองของเขาในตัวของเขาเอง
อืม
อันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่าลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิบ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่าไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ
อืม
ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณด้วยโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถบ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใดก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ดวัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูมต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูมคือตูมพุ่มก็เลยเอาฝากตูมมาเอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ฝาก ครับ อืม ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีกฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อเอามาใส่ลงในหนวดบ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน
อืม
นี่ นี่มันไม่คุ้น
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับเหมือนว่า <laughs> เป็นเป็นเป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
เออเออ พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็น
อืม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์บนอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในพ้นมังมียุคจริงสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา